กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมชูกันกุลวงษาลูกชาวนา จังหวัดนครพนมพรรคภูมิใจไทย ขอปรึกษาท่านประธานสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือ ชาวนา ขอ ราคาข้าวนาปี ปีนี้เพราะขณะนี้ พี่น้องชาวไร่ชาวนานั้นกำลังเก็บเกี่ยวข้าว หวังว่าราคาข้าวนั้น จะทำให้ชาวนานั้นไม่ขาดทุนในการทำนาอีกต่อไปคาดหวังกับรัฐบาลชุดนี้อย่างเต็มที่อย่างเต็มที่ เพราะว่าขณะนี้ ข้าวกำลังอยู่กับชาวนาอยู่ อีกสิ้นเดือนพฤศจิกายนการเก็บเกี่ยวข้าวก็จะ จบลง ข้าวก็จะไปอยู่ที่มือของพ่อค้าและนายทุนโรงสี ถ้ารัฐบาลจะมีมาตรการอะไรเยียวยาหรือว่าประกันแทรกแซงราคา ข้าวให้กับชาวนาแล้วก็ รีบทำในเดือนพฤศจิกายนเพราะหลังจากนั้น ข้าวไปตกอยู่กับโรงสีเพราะข้าวไปตกอยู่กับพ่อค้านายทุนแล้วราคาขึ้นชาวนาก็ไม่มีความหวังอะไรครับท่านประธาน โดยเฉพาะแล้วข้าวหอมมะลิ105เป็นข้าวที่ ต่างประเทศทุกประเทศนั้นต้องการ ถึงผลิตได้เฉพาะอีสานเท่านั้นข้าวตัวนี้ถ้าชาวนาจะอยู่ได้ชาวนาบอกว่าขอตันละ 20,000 จากรัฐบาลชุดนายกอนุทินชาญวิรุฬกุลและรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ชื่อท่านธรรมนัสพรหมเผ่าหวังว่าท่านคงจะให้ความ ช่วยเหลือแก่ชาวนาปีหนึ่งทำนาครั้งหนึ่งทำนาแล้วก็ขาดทุนปีนี้หวังว่ารัฐบาลจะได้ช่วยให้ขายข้าวได้ราคาดีในตันละ 18,000 ถึง 20,000 ครับท่านประธานขอฝากท่านประธานไปยังรัฐบาลว่าเป็นเรื่องสำคัญชาวนาทั้งประเทศนั้นมอบความหวังให้กับทางรัฐบาลได้ช่วยเหลืออย่างจริงจังและจริงใจจากชาวนาขอร้องมาเรื่องที่สอง คือเรื่อง ขอขยายถนน4 เลนจาก2 เลนเป็น4 เลนจากนาแกไปสู่จังหวัดนครพนมหมายเลขทาง 2033 ซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่ขนถ่ายสินค้าตั้งแต่ ภาคกลางไปยังจังหวัดนครพนมที่จะข้ามไปยังฝั่งลาวเป็นเส้นทางหลัก ซึ่งระยะทางประมาณ 65 กิโลเมตรอำเภอนาแกเป็นอำเภอใหญ่แต่ไม่มีถนนสัญจรไปมาที่สะดวกเหมือนอำเภออื่นๆอันนั้นก็ต้องฝากไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ช่วยผลักดันงบประมาณและรีบเร่งแก้ไขปัญหาจราจรติดขัดปัญหาเกิดอุบัติเหตุปัญหาการขนถ่ายสินค้า ที่จะไปสู่ จุดขายสินค้าของต่างประเทศหรือว่าสู่สป.ลาวไปประเทศจีนไปประเทศเวียดนามก็ดีเส้นทางเส้นนี้รีบขยายให้เป็นช่องทางสี่ช่องจราจรจะดีที่สุดครับท่านประธานหวังว่าท่านประธานจะได้กรุณาผ่านไปยังรัฐบาลได้ช่วยเร่งแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับถนนหนทางให้กับพี่น้องชาวอำเภอนาแกและจังหวัดนครพนมและผู้ที่ขนถ่ายสินค้าไปยังชายแดนด้วยครับขอกราบขอบคุณครับ